เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ การดำรงชีวิตในปัจจุบันของพวกเรามีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนสำคัญ ในการพัฒนาสิ่งต่างๆ มากมายเลยนะ อ้อเด็กๆครับ เทคโนโลยีหมายถึงการนำความรู้ ทักษะ และทรัพยากร มาสร้างผลิตภัณฑ์หรือวิธีการโดยผ่านกระบวนการเพื่อแก้ปัญหา เพื่อสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ มนุษย์เราต้องการการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นและสะดวกสบายขึ้น ดังนั้นเทคโนโลยีก็เกิดมาจากความต้องการแก้ปัญหาขั้นพื้นฐานของมนุษย์นั่นเอง ทำให้ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ เทคโนโลยีที่เป็นรูปธรรมและเทคโนโลยีที่เป็นนามธรรม เทคโนโลยีที่เป็นรูปธรรมได้แก่ เทคโนโลยีที่อยู่ในรูปของอุปกรณ์ เครื่องมือหรือเครื่องจักรต่างๆ เช่น เครื่องมือสื่อสารต่างๆ เครื่องมือทางการแพทย์ และเครื่องมือทางการเกษตรเป็นต้น เทคโนโลยีที่เป็นนามธรรมได้แก่ เทคโนโลยีที่อยู่ในรูปแบบของวิธีการ กระบวนการและหลักการต่างๆ เช่น วิธีการถนอมอาหาร วิธีการขยายพันธุ์พืช เป็นต้น เด็กๆ กระบวนการเทคโนโลยีนั้นเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับ การคิดแก้ปัญหา การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และการออกแบบ เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีออกมานะ กระบวนการเทคโนโลยีมี 6 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ปัญหาหรือความต้องการ คือการศึกษาและกำหนดปัญหาหรือความต้องการเพื่อตั้งเป็นวัตถุประสงค์ ขั้นตอนที่ 2 แสวงหาวิธีการแก้ปัญหา คือการสำรวจค้นหา คิด หรือสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหาหลายๆทาง เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 3 เลือกวิธีแก้ปัญหา คือการพิจารณาข้อดีข้อเสียของทางเลือกแต่ละทาง แล้วตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่ 4 ออกแบบและปฏิบัติ คือการนำทางเลือกที่ได้เลือกแล้วมาออกแบบชิ้นงานให้ได้หลายๆแบบ เพื่อเลือกแบบที่ดีที่สุดมาปฏิบัติตามขั้นตอนจนสำเร็จเป็นชิ้นงาน ขั้นตอนที่ 5 ประเมินผลงาน เป็นการตรวจสอบประสิทธิภาพในการทำงานหลังจากทดลองใช้ ว่าใช้งานได้ดีหรือมีข้อบกพร่องยังไง ขั้นตอนที่ 6 ปรับปรุงหรือพัฒนา ถ้าหากพบข้อบกพร่องในชิ้นงานหรือประสิทธิภาพไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ ก็ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะ ทีทูไปละ สวัสดีครับ